สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆเจอกับผมอีกแล้วนะครับฝนตกเมื่อคืน นี่ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ เอาน้ำเปล่าราดเลยครับน้ำเปล่าฉีดเหมือนเดิมครับกันราน้ำค้างนะครับขนาดป้องกันไว้ก่อนนะครับ เอามีการเจริญเติบโตขึ้นมานะครับเดี๋ยวสายๆค่อยให้ให้น้ำเขานะครับตอนนี้ก็ ฉีดน้ำเปล่าไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูเลยครับน้ำเปล่าต้องฉีดนะต้องขยันนะครับ ขยันทุกวันนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าทำวันเดียวนะครับ คนต้องขยันนะ การดูแลเมลอนนี่ต้องขยันเลยแหละครับ ถ้า ขี้เกียจนี่ถ้าเราไม่มีการขยันนะครับรับรองว่า เมลอนเราตายแน่ครับสูญเสียล้างค้างกินนะครับเพื่อนๆ เราผมก็จะมาฉีดน้ำเปล่าแบบนี้เลยนะครับเพราะผมปลูกนอกโรงเรือนนะ กันราน้ำค้างไว้ก่อนนะครับเพื่อน ล้างค้างนี่อันตรายมากเลยนะ ทำให้ต้นไม้เรานี่ เป็นใบเหลืองๆจุดๆด่างๆนะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูนะครับก็เช้าๆก็ไม่มีอะไรนะครับเช้าวันอังคารนะครับเพื่อนๆ ดอกตัวผู้ก็ออกมาแล้วนะฮะมีราน้ำค้างแล้วมันเป็นใบแบบนี้นะครับ ก็เราก็ต้องเก็บดูนะเพื่อนๆใจไว้นะครับอยู่นอกโรงเรียนนะ แล้วก็ นี่เป็นนี่นะครับที่ผม ปลูกสำหรับ สำหรับที่ไว้เพาะกล้านะครับ เมลอนกำลังจะเจริญเติบโตขึ้นมานะครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยครับสวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ